หนังสือเรียนหน้า แปดสิบ นะคะ มาดูกันค่ะ ตัวอย่างนี้โจทย์บอกว่าอะไรคะ ขยายหน่อยนะลูก อ่า อ่า โจทย์บอกว่าทิปมีน้ำเชื่อม สิบ เศษหนึ่งส่วนสองลิตร ครั้งแรกนำมาบรรจุ หก ขวด ขวดละเศษสามส่วนสี่ลิตร ครั้งที่สอง บรรจุน้ำเชื่อมที่เหลือทั้งหมดขวดละหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองลิตร คำถามก็คือว่าทิปบรรจุน้ำเชื่อมครั้งที่สองได้กี่ขวดคะ อ่า วิธีคิดนะคะ วิธีทำมาดูเลย วาดรูปหนังในหนังสือเนี่ยวาดรูปมาให้นะคะ เพื่อที่ให้หนูดูแล้ว อ่ะ อาจจะเข้าใจง่ายขึ้น ในหนังสือบอกว่าครั้งแรกเนี่ยบรรจุหกขวด ขวดละเศษสามส่วนสี่ลิตร บรรจุหกขวด นี่บรรจุหกขวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขวด ขวดละเท่านี้ อ่า แล้วน้ำ แต่หน้าน้ำเชื่อมทั้งหมดเนี่ยนะคะ มีสิบเศษหนึ่งส่วนสองลิตร นี่ทั้งหมดนะคะ น้ำเชื่อมทั้งหมดนี่มีเท่านี้ อ่า โจทย์ถามก็คือว่าทิปบรรจุน้ำเชื่อมครั้งที่สองได้กี่ขวด ครั้งที่สองก็คือนี่ น้ำเชื่อมครั้งที่สองเนี่ยบรรจุขวดละหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองลิตร แต่จะได้กี่ขวดนั่นเองนะคะ มาดูกัน อ่า วิธีทำ อ่ะ เขาบอกว่ายังไง หาจำนวนขวดที่บรรจุครั้งที่สองโดยนำปริมาณน้ำเชื่อมทั้งหมดเนี่ยมาลบกับปริมาณน้ำเชื่อมครั้งแรก อ่า ปริมาณน้ำเชื่อมทั้งหมดเนี่ยมาลบกับน้ำเชื่อมครั้งแรกใช่ไหมคะ นี่เอามาลบกันนะคะ นี่เอานี่ตั้งน้ำเชื่อมทั้งหมดตั้งลบกับน้ำเชื่อมครั้งแรก เราก็ต้องหาน้ำเชื่อมครั้งแรกเท่าไหร่ก่อนนะคะ อ่า จากนั้นจะได้น้ำเชื่อมที่เหลือใช่ไหมคะ จากนั้นนำปริมาณน้ำเชื่อมที่เหลือเนี่ยคำตอบของสองอันเนี้ยลบกันคำตอบน่ะเอามาหารด้วยน้ำเชื่อมหนึ่งขวดที่บรรจุในครั้งที่สองเนี่ยได้ขวดเท่าไหร่นะเนี่ย อ่า มาดูกันนะคะ วิธีทำทิปมีน้ำเชื่อมนี่สิบเศษหนึ่งส่วนสองลิตร น้ำเชื่อมทั้งหมดเท่านี้ ครั้งแรกบรรจุหกขวด ขวดละเศษสามส่วนสี่ลิตร คิดเป็นนี่ เอามาคูณนะคะ เอาหกคูณเศษสามส่วนสี่ได้ยังไง มาดูกัน คูณกันได้ยังไงคะ อ่า ไหนใส่กรอบหน่อยสิ ดูง่ายขึ้นหน่อยนะคะ อ่า ตัดได้ตัดเลยค่ะ เพื่อที่จะได้จำนวนที่น้อยลงนะคะ อันนี้ครูตัดนะคะ เอาแม่อะไรตัดคะ เอาอะไรตัดได้ ทั้งส่วนและก็เศษนี่ เมื่อไหร่ที่หนูจะตัดทอน หนูต้องตัดทอนทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ นี่ หก นี่ก็คือหกส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะ ตัดได้เลย เอาอะไรตัดดี แม่สองได้ไหมคะ ลองดูแม่สองนะคะ สอง สอง สี่ สอง สาม หก ใช่ไหมคะ สองตัดสามไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ หมดแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ได้เท่าไหร่คะ อ่า สามคูณสามได้เก้า สามคูณสามเศษได้เก้าใช่ไหมคะ สามคูณสามได้เก้า ตัวส่วนเหลือสองตัวเดียวนะคะ อ่า เอามาใส่ตัวสองตัวเดียว อ่า ตัดได้เศษเก้าส่วนสองลิตรนะต่อไปเหลือน้ำเชื่อม เอา ต่อไปเหลือน้ำเชื่อมก็เอา น้ำเชื่อมทั้งหมดตั้งลบกับน้ำเชื่อมครั้งแรกใช่ไหมคะนี่น้ำเชื่อมทั้งหมดตั้งลบกับน้ำเชื่อมครั้งแรกได้เท่าไหร่น้ำเชื่อมทั้งหมดเนี่ยให้เป็นจำนวนคละมาเราจะทำนำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ได้นี่สิบเศษหนึ่งส่วนสองทำเป็นเศษเกินได้เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสองนะคะทำได้ยังไงสิบคูณสองได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดส่วนสองนะคะอ่าต่อไปเราได้แล้วนะคะ นี่เราได้เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสองลบกับเศษเก้าส่วนสองแล้วอ่าลบได้ยังไงยี่สิบเอ็ดลบเก้าได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ดลบเก้าได้เท่าไหร่คะหนึ่งลบเก้าไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่งเป็นสิบเอ็ดอันนี้เหลือหนึ่ง สิบเอ็ดลบเก้าได้สอง หนึ่งชักลงมาเป็นสิบสองใช่ไหมคะยี่สิบเอ็ดลบเก้าได้สิบสอง ยี่สิบเอ็ดลบเก้าได้สิบสองอ่า ได้สิบสอง ส่วนสอง สิบสองส่วนสองเอาแม่อะไรมาตัดได้บ้างคะแม่อะไรตัดคะแม่สองได้ไหมคะสอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสองตอบอะไรคะตอบหกลิตรค่ะนี่ตอบหกลิตรนะคะ ได้แล้วนะคะ นะได้หกลิตรแล้วนะคะนี่คำตอบของอันแรกนะคะได้หกลิตรนะคะทีนี้ เขาก็บอกว่าจากนั้นนำน้ำเชื่อมที่เหลือเนี่ยมาหารด้วยน้ำเชื่อมหนึ่งขวดที่บรรจุในครั้งที่สอง เอามาหารค่ะครั้งที่สองเนี่ยบรรจุน้ำเชื่อมได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองลิตร ครั้งที่สองบรรจุได้เอาหกไปหารค่ะนี่เอาหกไปหารนะคะนี่ เอาหกไปหารค่ะ เศษหนึ่งอ่ะขออภัยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองทำจำนวนครั้งเนี่ยทำให้เป็นเศษเกินได้เศษสามส่วนสองทำยังไงสองคูณหนึ่งได้สองบวกกับหนึ่งเป็นสาม นี่ได้เศษสามส่วนสองนะคะ หกหารเศษสามส่วนสอง หกหารเศษสามส่วนสองอันนี้มันก็คือหกส่วนหนึ่งหารกับ เศษสามส่วนสองนั่นเองใช่ไหมคะ การที่จะมาหารเราแปลงเลย หารอยู่นะคะอยู่ในรูปของหารเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะได้ยังไงคะได้เท่ากับ เศษหกส่วนหนึ่งคูณกับเศษสองส่วนสามนั่นเองใช่ไหมคะอ่า นี่นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนนะคะสลับกันนะคะอ่าทีนี้ได้เท่าไหร่คะ คูณได้เท่าไหร่คะเนี่ยเอ้ยตัดได้ไหมคะเนี่ยตัดได้ไหมลองดูซิตัดได้ไหมคะตัดได้อยู่มั้งเนี่ยสามหนึ่งสามสามสองหกใช่ไหมคะได้ข้างบนเศษเหลือเท่าไหร่คะเหลือสองคูณสอง สองคูณสองได้สี่ค่ะตอบสี่ได้เลยนะคะนี่ตอบสี่ได้เลยนะคะคำตอบก็คือสี่ขวดนั่นเองนะคะเห็นไหมคะเมื่อไหร่ที่อยู่ในรูปของการคูณตัดได้ตัดได้เลยนะคะถ้าถ้ามันตัดได้หนูตัดได้หมดเลยนะคะอ่า